แมคโดนัลด์จีนห่วงสุขภาพลูกค้าออกแบบขาปั่นจักรยานเผาผลาญแคลอรี่ให้ เมื่อเร็วๆนี้ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอความแปลกใหม่ในการออกกำลังกายที่ร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังอย่างแมคโดนัลด์สาขาแห่งหนึ่งในประเทศจีน ที่ออกไอเดียล้ำติดตั้งขาปั่นจักรยานออกกำลังกาย เป็นที่นั่งสำหรับลูกค้า เพื่อเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ระหว่างทานอาหาร โดยวิดีโอดังกล่าวได้แสดงภาพผู้หญิงรายหนึ่งนั่งบนเก้าอี้แบบสั่งทำโดยเฉพาะ โดยมีเครื่องปั่นจักรยานออกกำลังกายมาแทนที่ขาเก้าอี้แบบเดิมๆ ขณะที่เธอนั้นเพลิดเพลินกับการทานเบอร์เกอร์สุดอร่อย เธอก็ปั่นจักรยานไปด้วย ยกดื่มน้ำแก้วใหญ่สุดชิล เรียกได้ว่าอิ่มท้องแถมไม่ต้องกลัวอ้วน งานนี้ทำเอาชาวโซเชียลนั้นมาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ว่ารู้สึกผิดน้อยลง 5% แนวคิดนี้น่าทึ่งมาก แม็กฟิตเนสจะได้ไม่รู้สึกผิด ซึ่งคนอื่นนั้นก็บอกว่าพวกเขาคิดว่าแนวคิดนี้ไม่ค่อยดีและเหมาะสมสำหรับการย่อยอาหารสักเท่าไหร่ โดยกล่าวว่าไม่ดีต่อระบบการย่อยอาหารของคุณ อย่าออกกำลังกายในขณะที่รับประทานอาหาร การรับประทานอาหารจำเป็นจะต้องอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย จึงจะถูกย่อยได้ดีนั่นเอง